สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำความสะอาดลูกพลับนะคะ ทำความสะอาดลูกพลับเป็นอาหารว่างนะคะ วันนี้ ก็ ซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ก็คอยให้เขาแบบว่า เหลืองเต็มที่นะคะ แล้วก็จะทำวิธี โอ้โห มีดคมมากเลย เห็นไหมคะ จะทำแล้วก็ ใส่ตู้เย็นด้วยนะคะ เพราะว่า พ่อบ้านเขาจะกินแบบเย็นๆนะคะ แต่ว่า ไม่ชอบเย็นนะคะ เราก็จะ ทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นครึ่งนึง แล้วก็ ไว้ให้รับประทานอีก ด้วยนะคะ แต่เราไม่ใส่ตู้เย็นนะคะ สวยมากเลยนะคะ ช่วงนี้ถูกๆนะคะ แต่ก่อนนี้แพงมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบไอ้ลูกพลับเหมือนกับบ้านเรานะแต่ว่า เดี๋ยวนี้ทุกคน มันมีวิตามินเยอะนะคะ มีวิตามินเยอะนะคะ ก็เราก็จะทำอย่างนี้เก็บเอาไว้เฉพาะลูกที่ว่ามันสุกนะคะ เพราะว่าตอนที่เราซื้อมามันยังไม่สุก แต่ว่ามันก็โอเคนะคะ มันก็โอเคนะคะ แต่เดี๋ยวก็วันนี้ก็จะทำ เมี่ยงนะคะทำเมี่ยงปลานะคะ วันนี้จะทำเมี่ยงปลานะคะ ทำผลไม้ก่อนค่อยทำปลา เพราะว่า กลิ่นคาวของปลากับผลไม้มันจะไม่เข้ากันนะคะก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดปลาด้วยนะคะ นี่ ก็เป็นอะไรที่ สวยงามนะคะ ลูกพลับ เป็นวิตามินด้วยนะคะ แต่ไม่สามารถคอยได้นานนะคะ เพราะว่าผลไม้ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะคะ มันก็จะเป็นฤดูของ ผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะน้อยไปหน่อยนึงนะคะ ผลไม้ช่วงนี้นะคะ เป็นพวกสับปะรด เป็นกล้วยอะไรพวกนี้มันก็มาจากต่างประเทศอื่นนะคะ เราก็หาซื้อได้ตลอดนะคะ แต่ว่าบางครั้งอย่างลูก เชอร์รี่นะคะสตรอเบอรี่เนี่ยนะคะ มันก็ช่วงนี้ก็ไม่ใช่ช่วงหน้าร้อนแล้วนะคะ มันก็จะหาได้ยากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะมีผลไม้ หลายๆชนิดของหน้าหนาวด้วยนะคะ ก็เราก็พยายามซื้อไว้รับประทานในบ้านนะคะ ทุกบ้านต้องอย่าลืมผลไม้นะคะ เป็น อาหารว่างนะคะ จะดีกว่าของหวาน แต่ที่บ้านไม่เคยทานของหวานนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ ไม่ชอบของหวาน สวยนะคะ สวยมากเลย แต่มีดนี้คมๆนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ การที่ทำผลไม้เก็บไว้ทานนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะเก็บใส่ ชามเอาไว้นะคะ เก็บใส่ชามเอาไว้นะคะ แล้วก็ ของเราไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ของสามีก็จะใส่ตู้เย็นนะคะ เพราะเขาชอบทุกอย่างแบบเย็นๆนะคะ แต่ว่าเราไม่ชอบนะคะ เราไม่ชอบของเย็นๆนะคะ เพราะว่าหนึ่ง มันเย็นแล้วมันรสชาติมันเปลี่ยนนะคะ เราก็จะไม่ใช้นะคะ เป็นผู้หญิงที่ชอบทำเรื่องผลไม้ทำของอะไรเก็บไว้รับประทานในตู้เย็นนะคะ จะเป็นคนที่แบบนี้นะคะ คือมันเป็นหน้าที่เนาะคืออีกอย่างหนึ่งเราก็ ดูแลครอบครัวด้วยนะคะ เราก็ เรื่องแบบนี้เราอย่าให้ตกบกพร่องนะคะ ก็เป็นแม่บ้านทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมเอาใจใส่กับครอบครัวด้วยนะคะ เรื่อง ทั้ง หลาย ๆ อย่างนะคะ บางคนก็บอกโอ๊ยไม่ทำหรอก หากินเองนะคะ เรื่องนี้นะคะ เราต้องใส่ใจนิดหนึ่งนะคะกับพ่อบ้านนะคะ ยังไงก็คือพ่อบ้านที่น่ารักของเราเองนั่นเองนะคะ นี่สวยไหมคะ สวยไหมคะ นี่เป็นแบบกรอบนะคะ แบบกรอบนะคะ จะไม่นิ่มนะคะ เพราะว่า บางครั้งเราก็ต้องใช้เวลาคอยให้นิ่มแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วอันนี้เราไปใส่ตู้เย็นเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่สวยมาก เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะจะใส่ตู้เย็นนะคะ มีที่เก็บไหมเนาะมีที่เก็บไหม เราก็จะเก็บใส่ตู้เย็นนะคะ วันนี้อยู่บ้านแบบสบายๆนะคะ ตอนนี้ก็เราก็จะ ล้างมือทำความสะอาดปลานะคะ ไม่ว่าทำอะไรนะคะ ต้องล้างมือก่อนนะคะ
Vier bakken terug.
ทุกอย่างทุกครั้งที่ทำอะไรนะคะ อย่าลืมล้างมือนะคะ นี่ ก็เป็นคล้ายๆกับปลาซาบะนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะตัวสวยๆเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ จะทำเมี่ยงนะคะ จะทำเมี่ยงกินกับผักสลัดนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ ตัวแค่นี้สวยไหมสวยไหมเห็นไหมคะ นี่เป็นปลาซาบะนะคะ ที่เขาอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มีอย่างเดียวก็คือทำความสะอาด เอาก้างอะไรออกให้เรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างเราต้องทำเผื่อเอาไว้นะคะ วันนี้จะทานเมี่ยงนะคะ จะทานเมี่ยงนะคะ วิธีแกะปลานะคะ ก็จะเอาตรงช่วงหัวออกนะคะ เห็นไหมคะแบบนี้เห็นไหมคะนี่แล้วก็เขาก็จะมี วิธีดึงไหมใช่ไหมคะนี่ แล้วก็เขาจะมีวิธีลอกหนังนะคะนี่เห็นนะคะทุกคน ง่ายนิดเดียว เห็นไหมคะนี่คือการลอกหนังของปลาซาบะนั่นเองนะเห็นไหมคะ ง่ายๆนะคะ ทีนี้ก็เราก็ออกสองท่อนนะคะสองท่อนนะคะ นี่ได้วิธีง่าย ๆนะคะ แล้วก็แค่จับตรงจุดให้ถึงนะคะ มันจะลอกออกมาง่ายๆ เห็นไหมคะวิธีง่าย ๆนะคะ นี่ วิธี ทำความสะอาดปลานะคะ แล้วก็มันจะมีท่อนเรียบร้อยให้นะคะนี่ แล้วก็แผ่อย่างนี้เห็นไหมคะนี่สวยไหมคะง่ายๆนะคะ ถ้ารู้จักวิธีทำนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูก้างนะคะก้างนี่เยอะมากนะคะ เราก็จะมีวิธีนะคะ ใช้นิ้วนะคะ ใช้นิ้วแบบนี้นะคะ ถ้าเราเตาะไปแสดงว่ามีอยู่นะคะ มีอยู่นะคะ ท่อนนี้จะไม่มีนะคะ จะมีบางท่อนที่มีเยอะนะคะ นี่เราก็สามารถดูได้ง่ายนะคะ นี่ เห็นไหมคะ จะอยู่ขนาดนี้ เห็นไหมคะ นี่ วิธีทำปลานะคะ เป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบทำความสะอาดปลานะคะ แต่ว่าปลานี้เนี่ยทำความสะอาดง่ายนะคะเรารู้จักวิธีทำเนาะเราก็จะง่ายขึ้นนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆในการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ เก็บรับประทานง่ายนะคะ เห็นไหม จะไม่มีแล้วนะคะ เราจะสามารถเอานิ้วเราเนี่ยไปร่อนที่มีก้างนะคะ ถ้าไม่มีโดนนิ้วมือโดนมือนะคะ ก็แสดงว่าไม่มีนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ นี่คือก้างใหญ่นะคะ นะคะให้ทุกคนดูนะคะ จะออกมาง่ายแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ทุกคน นี่จะมาแบบนี้เลยนะคะ นี่คือส่วนที่ก้างนะคะ เราก็เก็บไว้นะคะ แล้วก็หักท่อนนะคะ หักท่อนแล้วก็จะเอามือนะ รูดไปตรงนี้นะคะ ปลานี้ ทำความสะอาดง่ายนะคะ คือว่าทำไว้ทานในครอบครัวง่ายนะคะ เราก็สามารถทำแบบนี้นะคะ แล้วเราจะรู้ว่ารับรองไม่มีก้างแน่นอน นะคะ แต่ทีนี้ตรงที่สันมันนะ ตรงที่สันปลานะคะ ก็จะมีก้างอยู่นะคะ มีไอ้ตรงปลานะคะ อันนี้ก็มาเป็นฟิเลเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ วิธีทำ ปลา เอาไว้ทานแบบสะดวกนะคะ ไม่ต้องเป็นต้อง ทำ มาใช้ทีต้องมาทำความสะอาดทีนะคะ ไม่ต้องนะคะ บ้านนี้จะแม่บ้านจะทำความสะอาดเรียบร้อยทั้งผลไม้ ทั้งทุกอย่างนะคะ ใส่ตู้เย็นแล้วก็ถึงเวลาทานก็หยิบมาทานได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นแม่บ้านอีกคนหนึ่งที่ ทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ แต่ว่าเรื่องแบบนี้นะก็โอเคนะคะ ก็กับวิธีง่ายๆนะคะ การที่เก็บ รักษาผลไม้หรือว่าปลานะคะ เราจะใส่กระปุกเอาไว้นะคะ แล้วก็กระปุกนี้จะแยกนะคะ ผลไม้ก็อีกกระปุกหนึ่งนะคะ เป็นปลาเป็นอาหารนะคะ เราจะแยกแยกนะคะ เพราะว่าหนึ่ง กลิ่นคาวของปลากับเนื้อสัตว์หรือว่าหมูไก่นะคะ จะมีกลิ่นมากนะคะ กับกล่องกับผลไม้เนี่ยมันจะต้องแยกนะคะ จะต้องแยกนะคะ ขอเตือนนิดนึงนะคะ ต้องแยกนะคะ เพราะว่าหนึ่ง กลิ่นกับข้าวเนี่ย มันฉุนมันแรงนะคะ กับผลไม้ มันจะเปลี่ยนรสชาตินะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่เราต้องทำนะคะ นี่วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทำปลานะคะ ก็ประมาณนี้ง่าย ๆนะคะ ก็ทำปลาเสร็จเราก็จะเก็บเข้ากล่องแล้วก็วันนี้ก็จะทาน ปลากับผักสลัดนะคะ นี่ก็เป็นปลาที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยที่ มือไม้เลอะนะคะ ขอโทษนะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้นะคะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาให้กำลังใจเจ้าบ้านนะคะ เจ้าบ้านวันนี้ก็อยู่แบบน่ารักเหมือนกันนะคะ อยู่แบบน่ารักเหมือนกันนะคะ อยู่แบบบ้านๆนะคะ อยู่ธรรมชาตินะคะ ไม่ต่อเติมเสริมแต่งเท่าไหร่นะคะ อยู่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเช่นเดียวกันนะคะ ที่คอยมารับชมคลิปนะคะ แล้วก็คอยเข้ามากำลังใจหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ บ๊ายบาย
It's sensitive, so but then we are very respectful in talking about it so that we don't escalate anything.